มาอีกแล้วพี่น้องมื้อนี้มาอีกแล้วมาอีกแล้วบรรยากาศเดิมๆงามๆมื้อนี้
ขั่วหนู
แต่มื้อนี้บ่กินเด้อปลา ปลากินดูแล้ว นี่พี่น้อง
กินหนูก่อนมื้อนี้
นี่ มื้อนี้
หอย
หอย เห็ดขมเห็ดขมโอ้ยบรรยากาศมื้อนี้ ตรงในตรงหน้า นี่ครับ อ่า
อิหยัง
มื้อนี้กินปลาได้มื้อนี้ อ่า
ปลาใดหนู
หนูเคยกินแล้วโอเค
เออหนูเคยกินแล้ว
หนูเคยกินแล้ววันนี้กินปลาครับมื้อนี้ ผู้หาปลากับหาอันนี้ก็
มายกเตาไปให้ติกอไฟให้
ทุเรียนทุเรียนทุเรียนพัทยาจ้าทุเรียนภูภูฮะ
เออ
ทุเรียนกับนี่
กอไฟหนึ่งเขาแล้ว
เมืองบรรยากาศพุ่นผู้งมปลา ไปไปซองได้ได้วะ โอ้โอ้พี่น้องเอาอีกแล้วพี่น้องมาแล้วมาแล้ว
เออ
ขนาดข่อยบ่ได้ลงเลยเนี่ยขนาดข่อยบ่ได้ลงเลยเนี่ย
อุ๊ยอุ๊ยน้
มาดูมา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 
เป็นไง
มันเป็นจังไดมันเป็นจังได อ่าฮะ
เย้
บายบาย
ำฮิ
มา
ติดมันดีๆมันจะลงแน่ ราคามัน
ตัวแรกบ่เอาครับห้ามสิปล่อย
ปล่อยเพชรยังแล้ว
บ่ปล่อยหรอ เฮ้ยถ้าคิดต้องปล่อยป่าเนี่ย ฮะ
ผู้หาศูนย์แล้วเนี่ย
ได้วะ
นี่กระถาง
ด้วยครับไป มามาที่นี่ สวัสดีครับพี่น้องมา โอ้ยนี่โอ้ยหมดขึ้นมาขึ้นไว้แท้วันนี้นี่ ออมหนูออมหนู อูน้อมอูน้อม อืมในหมอนี่ยังเนี่ย ในหมอเนี่ยก็ หอยหัวหอยตัวต้มหอยมันที่นี่โอ้มีแต่แนวกินพี่น้องมาหาป่าเดี๋ยวแต่กินหนู อืม ต้มเห็ด วันนี้มีต้มเห็ดนำ ต้มเห็ดก็มี
มาแล้ว
อืม แซ่บแซ่บ รอบเที่ยง ว้าว ไหนเพื่อนดูในรูปทำไม เอ่อเที่ยงแล้วพี่น้องฮอดเที่ยงแล้วพี่น้องเอ้ยถึงเวลาแล้วบัดนี้พูดมั้งเมื่อน่ะบีบ ก้อยบักหอยพี่น้องบีบมะนาวใส่จวดจวดพี่น่ะ เอาสับผักใส่ บีบมะนาวบักผักใส่เอาใส่หน่อยใส่หลายก็ว่ากันไปพี่น้องอ่ะ พี่มื้อแรง ก็ได้ฮอดมื้อแรงคนเคระเคระเคระเลยนี่คือ ก้อยบักหอยพี่น้อง อ่าแล้วก็นี่ ปิ้งปลาคอบนปลาคอธรรมดาเนี่ยบนปลาคอหน่อยก็เรียกปลาคอ ตัวเนี่ยเอออันนี้ก็ ขัวหนูเนี่ยขัวหนูพี่น้อง นี่ขัวหนูเนี่ย
ตกปลาได้หนูเหรอ
แซ่บๆซิมเขาเนี่ยญาติซิมกันเด้อ เนี่ย
ไอติมก้อนหมูได้ปะ
ขัวหนูเนี่ย ซิมแล้วเนาะไปกินก้อนหมูแถวว่าสั่นไม่บอกว่าเอาอัพ อืม
แดงแดงเลยอ่ะเปลี่ยนไหม
อันนี้ยำมะเขือพี่น้อง อ่าถึงก็ตำบักหุ่งกับก้อยสุดยอดซิม
ยังไม่สิบ
สุดๆแล้วครับ ซิมเยอะ อืม
น้องก็กินรสดี
ซิมคงหอยขาลาบเผาท่าน ข้าวหนาข้าวหนาลาบเผา
ว่าน้ำเต็มหม้ออยู่ตัวเนี่ย
เนาะซิมต้องซิมเนาะน้องเสีย
เฮ้ยโคกแตกอีกเด้อตำมะม่วงเนี่ย
อื ม
แห้งดีคนกำลังดี
สุดๆแล้ว
โคกแตกอีกบ่ไหวเด้
เอาอีหยังมาแลกกับบ่ยอมพี่น้อง อ้ายซาไก่ อืม